สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ผมก็มาอัดคลิป ตอนที่เพิ่งตื่นเลยนะครับผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย เกี่ยวกับรายการไก่หัดโซโล่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปดูความไก่ของผมกันนะครับผม ไปดูความไก่ของผมเลยถ้ากดแล้วนะครับผม ไปดูกันเลย ไป มา ตัดเข้ามาสู่ในเกม ว่า โอ้โห ดูท้ายเครื่องบินกัน ถ้าพูดน้อยก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าผมนั้นเพิ่งตื่น ขอลงที่เดือดๆบ้างละกัน ไม่รู้จะรอดไม่รอด ไหน ลองดูซิ ที่เขาบอกกันว่าพีคเดือด พีคเดือด มีคนอยู่บนหัวผม เอา ปิงปิง สวย หัวแตก สวย แตกสอง ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับผม เวลาผมสู้ผมพูดไม่ค่อยได้ ชึบ โอเค อันนี้มีคอยใช่ไหมโอเค ขามีคอย <coughs> แหลกแล้วนะ เดี๋ยวนะครับมือผมสั่น ผมยังตื่นเต้นอยู่เลย วันนี้ผมยังไม่ได้วอร์มเลย จะวอร์มได้ไงตื่นมาก็อัดเลย อะโถ ไป ทุกคนน่าจะดูโปรลีกใครเชียร์ทีมอะไรกันบ้างก็มิ้นกันมาข้างล่างนะครับผม ว่า ส่วนตัวผมเชียร์ EXP นะครับผม ใครเชียร์เหมือนกันแต่ว่าเชียร์ทีมอื่นก็มามิ้นกันได้นะครับผม เดี๋ยว ทำไมมันมีแต่กระเป๋าวะ ไป อ้าว มีคนมาฟาร์มแล้ว เดี๋ยวซ่อมเกาะแป๊บนึง ตุงเต็งตุง โอเค ไปดูเต็นท์ข้างล่างกัน เฮ้ย เขายิงตรงไหนอ่ะ อ๋อบนบ้านนั้น มาแล้วตัวหนึ่ง ผมได้ยินเหมือนได้ยินเสียงคนใกล้ๆนั่นไง ชัดเจนบนบ้าน เขาจะโดดมาหรือไม่ จบ เฮ้ย เปลี่ยนเป็นสเปซดีกว่า เพราะว่ากระสุนจะหมด โอเค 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 ไปจะนะมับมับเอาเอา จุ๊จูเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ น่าเกลียดอะ โอ้โห ลิงตรงหัวซะขนาดนี้แต่ จุดแดงไม่ขึ้น เนี่ยอะไรอะ อย่าเลยเหอะถ้าอย่างเงี้ย แตกๆไปเลย หัวร้อนแล้วเว้ย เดี๋ยวลองดูว่าอีกเกมหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ ผมนึกว่าเขา AFK โอ้โห อ่ะ เป็นไงบ้างครับผมคลิปที่ดู คือแบบผมเล็งโคตรตรงเลยนะ ตรงแบบตรงหัวเลยแบบไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะ ยิงไปปุ๊บโอ้โห เหมือนแบบเนี่ยเหมือนเขาสร้างบาเรียกันเอาไว้อ่ะ แล้วสุดท้ายผมก็โดนยิงตาย อย่างงงใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม ไปละบ๊ายบาย วู้ฮู้